วันเนี้ยเรามาถ่ายงานแถลงข่าว Money Heist คือไม่โคตร exclusive ไว้เพราะว่าในเนี้ยเป็นยูทูบเบอร์จากทั่วโลก
Yes สีมากทำไม
ใกล้มาก อุ้ยอุ้ยไม่เคยเจอดาราใกล้ชิดขนาดนี้เลยนะเฮ้ยตอนนี้เขามือวางไหล่ผมด้วย 어디 프로예요? 저, 아, kyutae oppa라고. 안녕하세요 สวัสดีครับผม kyutae oppa กระชื่ออะไร กดติดตาม อ่า
แบบ
ไอ้บุ
이따가
뭐 하는 거야? 사마라이
ไม่ไม่มีที่วาง
안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า
ไฮแพรสวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요
ป้า
프레입니다
ป้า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 ตอนนี้รีบเปิดคลิปนี้นะเพราะตอนนี้เดี๋ยวต้องรีบไปขึ้นรถแล้วนะคือตอนเนี้ยตอนนี้กูอารมณ์ดีมากนะคือเราไปแม่น้ำพันคือเราไปแม่น้ำพันตรงนี้ไปแม่น้ำพันตอนเนี้ย
เออไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปไหน รถไปไหนขึ้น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 รถไปไหน
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมแต่ที่ผมชอบอะมาโอบผมอะ
เมื่อกี้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นให้ทุกคนไปดู
เย
경제 오직 한국에서만 가능한 이야기로 새롭게 창조해낸 김홍선 감독님과 유용재 작가님입니다. 강도단입니다. 와우!
คนที่เล่น Squid Game นะมา
계단 아래로 내려와 주시기 바랍니다.
อย่า อย่า
계단 아래로 내려와 주시기 바랍니다.
ทุกคนก็ตอนเนี้ยก็ตื่นเต้นมากคือไม่โคตร exclusive ไว้เพราะว่าในเนี้ยไม่ถึงห้าสิบเป็นยูทูบเบอร์แบบจาก
Exclusive มากทำไม ใช่
ทั่วโลก
มีเห็นมามีมาเลเซียมีสิงคโปร์มีไทยแลนด์
อ่าก็มีเกาหลีที่ไม่ได้มาเป็นน้ำในเกาหลีแต่เป็นน้ำในไทย
มีหลาย สรุปเป็นอะไรอะเกาหลีปลอมหรือไทยแท้เอ๊ะหรือไทยปลอมหรือเกาหลีแท้เอ๊ะ
บอก ว่าเกาหลีปลอมแล้วกัน
คือแบบเราอยู่ตรงกลางและอันหน้าสุด
สมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพักเคซูนะ
นี่ไง
Squid Game Money Heist เนี่ย
นี่ไงอยู่ในเฟรมเดียวกันได้เลย
หนึ่ง
ใกล้มาก
ที่สามเก้าก็ถึงเวทีแล้วเว้ยใกล้มากแต่มีคนหนึ่งน่ารักมากที่เล่นเป็นผู้ตัวร้ายอ่ะ
สามเท่า เออไง ลีจูบินเขาหน้าเล็ก
ว้าวอยากเห็นตัวจริงอ่ะ
เขาบอกว่ามีให้ขึ้นไปเล่นเกมด้วยนี่แบบถ้าเกิดได้เป็นผู้โชคดีอะไรอย่างงี้นะ
จริงเหรอ ใช่เหรอ
เออยูก็ขึ้นไปเลยเนี่ยไปเลยลีจูบินลีจูบิน <laughs> ถ้าในนี้ที่ชอบที่สุดก็เป็นฮยอนอู
อยากได้อะอยากได้อ่ะ อารมณ์ตื่นเต้นกับใครสุดครับแพร อ่าฮยอนูอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นเขาในซีรีส์แล้วแล้วเนี่ยกลับมาใหม่ในรอบแบบนานมาก
อ๋อ เย้ โอ้โห ว้าว ใกล้มากใกล้มากแม่ สวยมากเลยจริงสวยมากทุกคนทำไงดีสวยมากแล้วก็หล่อมาก
다 같이 인사드리도록 하겠습니다. 여러분 안녕하세요. 오른쪽도 봐주시고 왼쪽도 봐주시면서 자, 이제 자리에
คนตอนนี้แบบว่ากูไม่เคยเห็นดาราที่รวมตัวเยอะขนาดนี้แล้วก็เป็นดาราที่แบบว่าเป็น
자, 김홍선 감독님
Thank you for coming. I, I, uh, thank you, and uh, I hope you enjoy it.
ดูเยอะๆนะแม่งสนุกชัวร์
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
와우
พูดภาษาไทยอะแกพูดภาษาไทย
반갑습니다.
안녕하세요. 윤미선 역을 맡은 이주빈입니다. 한국에 오신 것을 환영합니다.
บอกเขาเย็บตัวอยู่
네, 안녕하세요. 리우 역할을 맡은 이현우입니다. 너무너무나 감사드리고 반갑습니다.
มันใกล้เกินไป
มันใกล้มากตอนนี้ไม่กล้ามองไปด้านหน้าเพราะว่าถ้าเรามองหน้าปั๊บเนี่ยก็จะเจอคิมจูบินที่สวยมากๆที่แบบ eye contact กัน
베트남 베트남 익스프레스
คือตอนเนี้ยคำถามเนี่ยที่เขาถามอยู่ใช่ไหมมันมาจากพวกเราหมดเลยมันมีคำถามเราด้วย
ส่งไป
ส่งไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถูกเลือกหรือเปล่าโคตร basic อะลืม
네, 도쿄 전종서 씨 공개해 주시죠.
โตเกียวโตเกียวโตเกียวคำถามคิวเทโอปป้าคำถามคิวเทโอปป้าคำถามคิวเทโอปป้า
인도네시아
ยังยังยังไม่ใช่ประเทศไทย
대사나 원하는 대사 있으시면 해주시면 되겠습니다, 종서 씨.
เขาบอกว่าต้องทำบทหนึ่งบทพูดอันหนึ่ง
리우. 리우를 에, 리우 받아주세요. 도쿄. 리우와 도쿄 ready action. 리우야.
왜 도쿄야?
완벽합니다.
แต่ละคนน่ารัก
자, 이번
มันต้องมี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 
읽어주세요.
아, 출연진 모두 손만 사용해서
มาเลเซีย
오블란 어디 계세요? 오블란. 너무 사랑스러워. 아름답게 담아주시고요. 주빈 씨.
ถ้าได้ของผมนะผมจะกรี๊ดแตกใช่เหรอวะ
읽어주세요.
นางฟ้าใช่เหรอใช่เหรอ
라우라.
เอ้ยแต่มีคนหนึ่งน่ารักมาก
ลีจูบิน
อยากเห็นตัวจริงอะสวยมากเลยจริงสวยมากทุกคนถ้าเรามองหน้าปั๊บเนี่ยก็จะเจอคิมจูบินที่สวยมากๆถ้าได้ของผมนะผมจะกรี๊ดแตกใช่เหรอใช่เหรอวะ
읽어주세요.
นางฟ้าใช่เหรอใช่เหรอ
라우라 군 타일랜드라고 인사 후 태국 팬들께 짧은 인사말.
태국에서
โคโม
우리 우리 언니 또 이건데요.
전해드릴게요.
안녕하세요. 아, 죄송해요. 제가 오래돼가지고 잊어버렸어요. 죄송합니다.
아, 괜찮습니다. 오늘 어떤 분위기?
아, 너무 재밌고 너무 좋습니다.
아니, 우리말을 어떻게 이렇게 잘하세요, 한국말을?
아, 제가 부모님은 한국 사람인데 제가 태국에서 태어났습니다.
아, 그러시군요. 자, 그러면 거기 저희에게 질문 주신 부분을 오리지널 sentence로 한 번만 좀 부탁드릴게요.
เรารักคุณไทยแลนด์
어, 좋아요. 이 느낌 살려서 주빈 씨.
เรารักคุณไทยแลนด์
아, 감사합니다.
그리고 인사, 태국 팬들.
저희 종이의 집 공동형제고요. 꼭 기대해 주세요. 감사합니다.
고맙습니다. Thank you. 자, 마지막으로 유용재 작가님 마지막 갖고 계십니다.
รักกูเว้ย พระเจ้ามันรักกูจริงๆเว้ย ขอบคุณพระเจ้า
말레이시아의 님께서 보내주신 요청사항인데요.
네.
แบบคนที่สวยที่สุดแล้วกูก็ชอบเขาที่สุดแล้วเขาก็ตอบเราจริงๆ มองเราแล้วก็คุยกันเหมือนแบบเราแลกเปลี่ยนคำพูดที่แบบลึกซึ้ง
여러분 고맙습니다. 저희 Lucky Wish Box 함께했습니다. 네. 와우! 지금 뽑히신 분들과 함께 포토타임 한번 가져보면 어떨까요? 좋아요. 자, 그럼 무대
ถ่ายรูปกับ
배우분들과 네, 무대 옆쪽으로.
무서워. 못 가요. ตื่นเต้นมาก
오케이, please stay center. Please.
ตื่นเต้นมาก
ข้างหลังเรา ข้างหลังเรา
เฮ้ยช่วยด้วย
ข้างหลังเราเลยข้างหลังเราเลยจูบินอยู่ไหนจูบินอยู่ไหนจูบินก็ไปหาจูบินสิ
นะเพราะว่าถ้าเรามองหน้าปั๊บเนี่ยก็จะเจอคิมจูบินที่สวยมากๆอ๋อ안녕하세요. 너무 감사합니다.
Lucky, my favorite character.
맞죠?
네, ขอบคุณค่ะ 맞아요. 네, ขอบคุณค่ะ 네. 안녕하세요. สวัสดีครับ ว้าว อุ้ยไม่เคยเจอดาราใกล้ชิดขนาดนี้เลยนะเฮ้ยตอนนี้เขามือวางไหล่ผมด้วย ตอนนี้แบบว่าตื่นเต้นมากเลย
One, three, two, one, cheese. Thank you.
아, 감사합니다. 감사합니다. 어, 안녕하세요.
안녕하세요.
사진 한 장만 찍을 수 있을까요?
굉장히 열정, 열정적으로 하셔가지고
아우, 너무 감사합니다.
많이 더우시죠?
너무 덥고
어때요, 한국?
오래간만에 왔는데 괜찮네요.
예.
정말 좋네요.
와주셔서 감사합니다.
아, 저도 감사합니다.
어디 프로예요?
저, 아, kyutae oppa라고 유튜브 채널입니다.
아, 예, 안녕하세요. 와.
아, 아니, 아니, 아니. 감사합니다.
예, 고맙습니다.
어, 안녕하세요.
안녕하세요.
아, 제가 어릴 때부터 배웠는데 티비로 와 ผมดูเขามาตั้งแต่เด็กแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมาก
พี่มากอ่ะ
Exclusive จัด Netflix Netflix โอ้เงินเงินเงินโปรยเงินเหรอโอ้ yeah yeah
โอ้จัดดีอ่ะ
จัดดีมาก
너무 와우. So hot.
โอ้ห้าแปลกดรูปหน่อยได้ไหมเมื่อกี้
คือหัวชิดกันคือแบบ
เหี้ย ไม่คือแปลกปะกูก็บอกว่าเฮ้ยอยากถามคนนี้แล้วเขาก็ถามแล้วเขาก็ถ่ายรูปแล้วเราก็พูดคุยกัน
ไม่ ได้ แล้วดูเขาถ่ายรูปหัวชิดกันอีกนี่โดนแล้วหัวผมชิดกันแล้วหัวมันชิดไปแล้วทุกคนเขาน่าเขายิ้มน่ารักมากเขายิ้มเขินๆนะเขายิ้มเขินๆอื่นๆเนาะนี่มีครบเลยทุกปักเฮสูอุ้ยคนนี้น่ารัก
เขาไม่ได้ดูดูดิ ตอนนี้มันชิดกันแล้วมัน มีรูปไหมไหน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 ดู คนนี้หล่ออุ้ยคนนี้หน้าเหมือนกูเลย
แกอยากเอาหน้าแกไปเทียบกับเขาได้ไหมโอ้ยเสียของหมดแต่รูป
เมื่อกี้มือใช่ไหม
top model ของเกาหลี
เขาโอแบบ
โอ้
แบบโอ้ เฮียมีความสุข โอ้
โอ้ยความฟินนี้ยังไม่อืมเมื่อกี้ฮอนนูโอป้าเว้ยตั้งแต่ตอนแบบเขาแบบ안녕하세요อีฮอนนูมิดาแล้วเขายิ้มแล้วเขามองหน้าฉันฉันฉันทำอย่างงี้แอะอย่างเงี้ยแล้วเขายิ้มมาแบบยิ้มกว้างมากตลกว่าฉันทำท่านี้
โอ้ ตอนผมขึ้นเวทีอะแบบโคตรเรียบร้อยอะจำได้ใช่ไหมอ๋อ안녕하세요
หัวใจจะวาย
너무 감사합니다. 안녕하세요. 어, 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 감사합니다. พูดอยู่แค่สองคำอะวันเนี้ยเรามาถ่ายเกี่ยวกับงานแถลงข่าว Money Heist
อืม yes yes
อ่าก็เป็นซีรีส์ดังเนาะแต่ว่ามันมีเวอร์ชันเกาหลีแล้วก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำฮันเนาะ
เออ เพราะว่าตรงนั้นมันมีสถานที่ที่เขาแบบตกแต่งสำหรับซีรีส์นี้โดยเฉพาะ
อ่ะใช่ใช่ก็จะแบบว่าอลังการก็นั่นแหละฝากคนดูแล้วกันในไฮเยอะๆใช่
แค่นี้ก็แบบน่าดูมากแล้วแบบเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รวมกันอย่างเงี้ยโอ๊ยฟังแค่นี้ก็น่าดูแล้ว
เออน่าดูนะคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผมอะได้ลองดูนิดหนึ่งละสนุกเออสนุกมากๆถ้าคลิปนี้ลงอะพี่แพ้ก็คงดูจบแล้ว
อืม จริงเหรอ ใช่เพราะมันออกสู่นี้แล้วนี่ยี่สิบยี่สิบสี่มิถุนายน
ใช่ออกสุกนี้ ใช่ 이 기분이 너무나 좋아요. Come on come on 너무 check it out. Hi Press สวัสดีครับ 프레입니다. Love it.
สวยขึ้นกว่าเดิมใสแสงธรรมชาติ
เออแสงสวยมากเลยดูดิถ่ายรูปน่าจะสวย
แสงสวยเลย แสงสวยหรือแพรสวย
อ่าแสงครับ
อ๋อไปบ๊ายบาย
เฮ้ยเหมือนคนเกาหลีขึ้นนะอยู่เกาหลีอะดู
โอป้า
ไม่ดู
วอล์กโอป้าเกาหลี
안녕하세요.
한강 놀러 왔어 요
안녕하 세요. 오늘 프레 누나랑 저 한강 브로그 찍으려고 합니다.
오, 좀 한국 감성, 한국 오 빠 감 성 좀 되 는 데 요.
예. 아, 감 성 감성 이 나 와? 나와 나 와? 감성이 나 와?
어, 좀 괜찮은 것 같은데 약간 잘생긴 척 하면서
어, 누나
척하고 네
누나 와. 아, 저기
계속 하고 있지.
그래. 네, 지금은요 저기 치맥,
티맥.
예, 치킨 맥주를 어, 네 하러 갈 거예요.
어, 네, 하러 가는 거예요.
<laughs> 네. <laughs> 눈
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเก็บความเกาหลีไว้ แดดเลย
와 เชี่ยอากาศดีมากดูดิ ตอนเนี้ยเรามากินข้าวก่อน
Yes.
ว้า 치킨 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 치킨
ว้า
ว้าว
ว ไม่ไหวอะร้อน 시 원하다고?
아 시원 하다. 그 래 สไตล์เกาหลี시원하다.
아니 그 국물 먹을 때
คนเกาหลีถ้ากินซุปร้อนๆจะบอกว่า시원하 다
ร้อน 시 원하다 ใช่
สดชื่นเย็นสบาย
ไม่ถ้าเกิดน้ำดื่มเย็นอะ 시원하다แต่ถ้าเป็นน้ำซุปร้อน 시원하다เข้าใจความแตกต่างไหม
เออ โคตรต่างเลย นี้เรามาถึง동예집 공동경제구역ที่เราจะต้องถ่ายรูปตรงนี้นะ 우리의 목표는 세상에 없는 돈
Yes เป้าหมายของเราคือเงินที่ไม่มีบนโลกนี้
ใช่ครับปั๊มเงินขึ้นมาใหม่หมดเลยเราจะขโมยสี่ชาจวน얼마냐
สี่พันล้าน
คือคอนเซปต์ของเรื่องอะบอกว่าถ้าเราขโมยเงินก้อนเล็กอะก็เป็นโจร
เออ
แต่ถ้าเราขโมยเงินเยอะมากอะมันจะกลายเป็นตำนานนั่นแหละก็ต้องลองไปดูอะเนาะเราไปนู่นไหมไปนู่น
เออน่าดูอะทุกคนแพรยังอยากดูเลยเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย
สนุกกูบอกสนุก
โอ้
นี่โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปนะทุกคนแล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู บ๊ายบาย อันนี้กำลังกลับโรงแรมแล้วเออ
ทุกอย่างของคลิปนี้คือเมื่อกี้คือจบที่จูบินอะเขาพูดคำว่าน่ารักนาด้วยนะไม่รู้แบบได้ยินเปล่าแต่ว่า
พูดกับใคร
มึงอะมองที่อื่นเขาหันมาบอกน่ารักนะภาษาไทยพอเราบอกว่ามันเป็นคนไทยเขาบอกน่ารักนะอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยพูดภาษาไทยได้เหรอคะเขาก็ตอบกลับมาคุยตั้งเยอะแต่ว่ามึงมองไปที่อื่นละ
สวัสดีค่ะคำสวัสดีเอ้ยมีมีซับหน้าหรือเปล่า
น่ารักอ่ะโอ้น่ารักอ่ะได้ยินปะ
เชีย
ไป replay ดูเองนะคะ
เชียเศร้าสัส
ไป replay
โคตรเศร้าทุกคน 죄송합니다 죄송합니다 제가 잘못했습니다 안녕하세요 สวัสดีครับผมอยากจะบอกว่ากลับมาเมืองไทยแล้วนะครับเราได้ไป Netflix เนาะ동예집 공동경제구역 Money Heist Joint Economic Area นะครับได้เจอดาราหลายๆท่านแล้วก็แบบก็ยังเขินอยู่นะน่ารักดีก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องที่ทาง Netflix ส่งมาให้นะครับโดยการที่สรุปวันนี้นะทุกคนมา เชี่ยใหญ่มากว่าอะไรวะเนี่ย
เหมือนกล่องที่เขา
โอ้หนักมากโอเคสามสองหนึ่ง ชมรมคนปล้นโลกเกาหลีเดือดมีจดหมายหนึ่งนะเฮ้ยกาแฟ Netflix โอ้ยกลิ่นหอมมากน่าจะเป็นกาแฟจากเกาหลีนะเห็นประเทศไทยตอนนี้แบบว่ามีโฆษณาตามร้านคาเฟ่หรือว่าตามป้ายนะแบบว่าป้ายนี้ถูกปล้นแล้วร้านนี้ถูกปล้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นปล้นเวลานอนนะแล้วก็มีชุดโอ้ชุดจริงๆในหนังเลยแต่ตอนไปเกาหลีมันใส่แค่ครึ่งตัวนะแต่อันนี้มันเต็มตัวเลยว่ะเชี่ย สวยมาก
<laughs> อยากให้ปล้นนะ
ไม่มันปล้นได้มันคงมีหน้ากากด้วย
ถ้าพรุ่งนี้เป็นข่าวนี้ก็ไม่ต้องสืบนะ
โอ้อ่าสุดท้ายนี้ก็มีแบงค์นะครับ ของหนังเลยเอาละทุกคนก็สุดท้ายนี้นะครับผมเที่ยวเกาหลีรอบนี้ เอาล่ะทุกคนเที่ยวเกาหลีรอบนี้นะครับสนุกมากๆก็เดี๋ยวผมจะไปอีกนะรู้สึกว่าทำ vlog ที่เกาหลีแล้วคนดูชอบมากนะแฟนคลับชาวเกาหลีชอบมากเดี๋ยวผมจะทำอีกนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนไปลองดูซีรีส์นะครับใน Netflix Money Heist Korea Joint Economic Area นะครับตอนนี้ก็ on ทุก อี พี แล้วนะครับก็ไปดูต้นจนจบบอกเลยว่าโคตรสนุกเลยนะเอาล่ะทุกคนก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไป
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's
Coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line.